ถ่ายบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ่ายบ้านให้ดูนะคะ นี่ค่ะบ้าน เรียน ค่ะ จะไปหยัง บ่ได้ยิน ไปหยังมา ไปรูดของ เจ้าว่าไปรูดของว่าติ ไปรูดของฮอดมื้อไปรูดของ เขาเจ้าก็ไปรูดของเนาะค่ะเนาะ รถก็หลายหลายเดะ แล่นมาหลายรถค่ะ นี่ล่ะค่ะ บ้านนอกเราเนาะค่ะเนาะ อืม ชนบทเนาะค่ะเนาะ ปลูกกินปลูกอยากเนาะ ปลูกซุอันซุแนว มีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ปลูกไว้นำทางนำข้างรั้วข้างราวไปเนาะค่ะเนาะ อืม อืม ก็สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม เบิ่งดู เบิ่งดอกกล้วยดอกนี้ออกจั่งซี้แหมค่ะ เบิ่งดู ต้นกล้วยนี่จั่ง นี่มันเป็นจั่งใดนี่ หลายนี่ อันนี้ก็มีหมากเดะค่ะนี่ นี่ต้นกล้วยนี่ เบิ่งซุมนี้บาดนี้ เบิ่งดู ดีบ่พี่น้อง ดีบ่ อันนี้เราตัด ตัดต้นลง บาดนี้มันถอดยอดขึ้นอีก ออกเป็นดอกเป็นหมาก เบิ่งดูพู้น เป็นหมากพู้น พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งเอาดู ต้นน้อยน้อยหนึ่งเดะนี่ แต่ว่าตัดครึ่ง ต้นใหญ่ใหญ่มันเลยตัดครึ่ง เบิ่งดูอันนี้ก็มีพู้น พู้น เบิ่งดีดีเด้อค่ะเด้อ นี่สองห่วงนี่แล้ว อือ นี่ห่วงที่สามเนาะค่ะเนาะ นี่ ห่วงที่สาม อันนี้ห่วงที่สี่เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู นี่ นี่ต้นมันนี่ต้นมันนี่ นี่ต้นมันนี่ ตัดครึ่งแล้วนี่ มันก็ถอกออกเดะค่ะนี่ ถอกออก ถอกออก ถอกมาแล้วก็มาเป็น เป็นดอกนี่ เบิ่งดูอันนี้ เบิ่งดูนี่ ตัดปดนี่นี่ นี่ตัดนี่ ตัดออกแล้วมันก็ป่งยอดขึ้นมานี่ ป่งขึ้นมา ป่งขึ้นมานี่ นี่ ป่งขึ้นมานี่มันก็มาถอก ถอกออกเป็นหน่วยนี่ เบิ่งดู เบิ่งดอกมันดูนี่ เบิ่งดูสินับให้เบิ่งมันมีจักหน่วยวะ นับกันน่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สิบสาม อ้าว กล้วยสามเครือมีสี่สิบสามหน่วยเนาะค่ะเนาะนี่ เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ สี่สิบสามหน่วย กล้วยสองเครือ กล้วยเครือเดียว มีสามหวี สามหวี สี่สิบสามหน่วย สามสี่สาม อ้าว คือเป็นจั่งซั้น <laughs> โอ้ มื้อนี้วันพุธเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่วันพฤหัส อืม สี่สามสามสี่ค่ะ อืม ดีดีดีกล้วยแหม กล้วยนี่มีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าห่วงเนาะค่ะเนาะ ห้าห่วง กล้วยต้น กล้วยพุ่มนี่มีห้าห่วงนี่ มีอยู่ห้า ห้าดอก มีห้าดอกเนาะ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้มันเกิดแต่โดนแล้วเลยค่ะนี่ สิเหลืองสิสุกแล้วนี่ มีอยู่สี่หวี มีอยู่สี่หวี อันนี้มีอยู่สี่หวี มันสูงโพด นี่ หลายกล้วยหลายเขี้ย สี่สิบสาม มีสี่สิบสามหน่วย อ้าว มีอีกแล้วตัวนี้ นี่เครือนี่ก็ใหญ่พุ่นน่ะ เครือใหญ่กล้วยเนาะ อันนี้ก็มีอีกแล้วค่ะนี่ กล้วยคันปลูกไว้ก็ได้กินเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ อันนี้มีสาม สี่หวี ห่วงนี่มีสี่หวี ถ่ายไปให้รอบๆเบิ่งรอบๆกัน นี่คือบ้าน บ้านคน เป็นจั่งซี้แหล้วเนาะ มะม่วง มะขาม มะม่วง อันนี้มันสวนผักนี่ ปลูกผักนี่งาม เป็นงามดีพี่น้องเบิ่งดู ปลูกผักมะละกอก็งาม มะเขือก็งาม ผัก เบิ่งดู ผักก็หลาย ทุเรียนก็ปลูกเดะนี่ มะละกอพู้น รถแล่นทางรวยรวยอยู่พู้น โอ้ มะนาว มะนาวต้นนี้เป็นออกดอกแล้วตั่วนี่แหม โอ้ หลายหลาย ออกดอกดีมะนาวน้อย อันนี้มะนาวน้อยปลูกไว้นี่ ออกดอกหลายแล้ว โอ้ ดีดีดี พู้นน่ะ ปลูกกล้วยนำทางเด้อค่ะเด้อนี่ ปลูกนำทาง เนาะค่ะเนาะ กล้วยอิหยังน้อ กล้วยตีบ กล้วยเป็นกล้วยตีบ <laughs> เอ้า ไปหยังบัดนี้คือไปจั่งซั้น <laughs> มาอะไรคุณบุญรอด ฮะ จะไปอะไร กลับบ้านมา มา มาเร็วๆ มา กลับบ้าน ไปขึ้น ไปเดิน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  เดินเดินเดิน เข้าไป เข้าไปในเฮียนเร็ว เข้าไปในเฮียน เข้าไปอีหละ